เหรียญเจ้าสัว 4 หลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว รุ่นสร้างเขื่อน เนื้อเงิน ปี 2559 ลักษณะเป็นเหรียญหล่อโบราณ หูเชื่อม ด้านหน้าเป็นพระพุทธรูป นั่งขัดสมาธิเพชร บนอาสนะฐานบัวคว่ำบัวหงาย ด้านข้างมีกรอบซุ้มเรือนแก้ว 2 เส้นขนานกัน กรอบซุ้มหยักเข้ารูป พระเกศองค์แหลมเรียวยาว เกือบจรดเส้นกรอบซุ้ม พระเมาลีเป็นตุ่ม มีรายละเอียดที่เส้นสังฆาฏิ พระพาหากลม ในเรื่องของพุทธคุณนั้น เด่นทางด้านโชคลาภ ทำมาค้าขาย และทางด้านแคล้วคลาดอีกด้วย เชื่อกันว่าผู้ที่ห้อยบูชาเหรียญเจ้าสัว แล้วทำมาหากินด้วยความซื่อสัตย์สุจริต จะเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยทุกคน จึงได้รับสมญานามว่าเหรียญเจ้าสัว อย่างในสมัยก่อนนั้น ผู้ที่มีเหรียญนี้ไว้ล้วนแต่อุดมด้วยโชค ลาภ ทรัพย์สินพูนทวีมีฐานะ โดยเหรียญเจ้าสัว 4 หลวงปู่บุญเนื้อเงินนี้ มีโค้ดและหมายเลขกำกับ และจำนวนการสร้าง 5,559 องค์